สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน วันศุกร์ตอนบ่ายนะคะ มาพี่น้องอุ้ยแดดด้วยนี่ ต้องใส่หมวก แดดแรงมาก เข้าไปเบิ่งสวนสามีเปิดน้ำไว้ เดี๋ยวเราจะถือโอกาสพาชมสวนนะจ๊ะ วิธีหดน้ำผัก หดแดดจ้าๆนี่แหละ อันนี้คือเมลอน ถั่ว เชยโย ลูกโตแล้วนะจ๊ะ ลูกใหญ่แล้วดกมาก ลูกใหญ่มาก อันนี้ได้เก็บแล้ว รู้สึกว่าเนื้อจะแน่นแล้ว ผิวจะแข็งแล้ว อันนี้พันธุ์สีเขียวอ่อน อันนั้นพันธุ์สีเขียวแก่ นี่สึกคนละสายพันธุ์กัน แดด จ้ามาก ก็จะเปิดน้ำไว้ ฟักแมวจะสวย ยอดจะสวยมากเลย แล้วก็ ให้ผลดก ฝั่งทางนี้จะ ใบจะแห้ง เพราะว่า เอ่อ ลมพัดแล้วใบมันหัก มันจะแห้ง มะเขือก็ยังให้ผลผลิตเรื่อยๆนะจ๊ะ ยังได้กินอยู่ มะเขือเปราะเห็นไหมเนี่ย มะเขือเปราะ ลูกเล็กๆนี่เก็บเลยจ้า เดี๋ยวมันจะแก่ มันแก่เร็วมาก อากาศมันเย็นเนาะ ลูกมันก็แก่เร็ว ต้องฟ้าเก็บนะคะ จะได้เก็บไปอัดตู้เย็นไว้ แดดแรงมาก แดดแรงมาก ผักแพรว ทำความสะอาดวันนั้นเนอะ แดดร้อนอยู่เด้อ อู้ฟ ชะพูย้ายเข้ามาอยู่ข้างในใบเขียวเชียว ใบมะกรูด แตกกอ สวยงามมาก ว้าว ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่กว่าเดิมมาก สูงปริดๆเลย อันนี้ ผักชีไปเรื่อย นี่ของเขาก็มีปลอมเปรม มะเขือเทศ ก็ยังเหลืออยู่ อุ้ย นั่นตัวอะไร อันนี้คือ นี่ไง เมลอนเขียว เมลอน เมลอน อันนี้ ผูครุย สวยมากค่ะ น่ากิน เขือเทศดก ดกมากๆ รู้จะทำอะไรกินดี เดี๋ยวจะเก็บไปให้ลูกสาว